สวัสดีครับ คลิปนี้
สวัสดีครับ
คลิปนี้มีตำนาน
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
นี่คือ
คันแรกของ
ห้าร้อย เอ็กซ์ Honda นะครับ สี ผมไม่รู้ว่าสีเรียกสีอะไร
ตัว ตัวสองพันยี่สิบสอง
ครับ นี่พี่แม็กครับ
ออกมาแล้ว
เจ้าของ แม็กบ้านสวนครับ พี่แม็กลงเบียร์
ฉลองกันเป็นตาตู
ครับ อ่ะดูก่อนดูก่อนครับ สวยงามมากนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด
ลูก upside down ดิสเบรกคู่คันแรกของขอนแก่นนะครับ
อ่ะให้ดูก่อนครับ ผมจะไม่พูดอะไรนะครับ ให้ดูเป็น เพราะว่าคนที่เล่นรถรถแบบนี้ก็ นะ ดูความสวยงามของ เอ บี เอส โช้ค Upside Down นี่ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ
รันเครื่อง
อ๋อ รันเครื่องครับพี่ มาดูใกล้ๆครับ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย ผมรู้ว่าทุกคน
วงล้อสิบเก้านิ้ว
คงเห็นแต่ ในใน
ใหญ่ขึ้น
ใน YouTube แล้วก็รีวิวนะครับ และรีวิวให้ดูแบบ ใกล้ๆเลย ซูมให้ดู โอ้ย ดูเครื่องครับ ดูความสวยงามของเขา ตอนนี้กำลังรันเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวแพนไปกับผมนะครับ ดูไปพร้อม ครับ สวยงามมาก ชื่อรุ่นอะไรนะพี่
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
นี่ครับเจ้าของครับ นี่เจ้าของนะครับ Honda Wing ขอนแก่นนะครับ ไปออกมาวันก่อน
ศูนย์บิ๊กไบค์
โอเค ผมไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปพร้อมกัน ตอนนี้กำลังรันเครื่องอยู่ ฟังเสียงนะครับ โทรศัพท์อาจจะไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียง
ล้อใหญ่ขึ้น
โห ดู อ่ะ ใกล้ๆเลย ซูมๆ
นิชชิน
โอ้ นี่รุ่นใหม่นะครับล่าสุด
ดูโช้ค
เราอาจจะไม่มีเอ่อพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
โช้คสามารถปรับระดับได้เจ็ดระดับ
ครับ นี่ครับเจ้าของรถ ตอนนี้กำลังเปิดรันไฟ ให้ดูทุกมุมเนาะ ไม่ใช่ว่าแอบถ่ายนะครับ เจ้าของก็อยู่นะครับ เจ้าของพี่ชายผมเอง
รายละเอียด
ครับ เพราะว่าส่วนตัวชอบด้วย
สีใหม่
นี่ล่าสุดเลย
เขียวขี้ม้า
ตัวนี้ มาดูมาดูหน้าปัดครับ ตอนนี้กำลังรันเครื่องอยู่นะครับ โอ้โหชอบมาก
ถึงไมล์เท่าไหร่
อ่าดูเข็มไมล์ก่อน
กี่กิโลสิบกิโล
ครับ สดสดร้อนร้อน
ที่มันเปลี่ยนแปลงจากของใหม่ก็คือมีโช้ค upside down
ครับ
แล้วก็ดิสเบรกคู่
โอเดเบคู่สุดยอด
ล้อใหญ่ขึ้น
นี่นี่นี่เจ้าของรถเขา
นี่ ไอ้ไอ้ไอ้นี้ก็ใหม่
การันตี ครับ
สไตล์อเมริกาตัวนี้ไฟหน้าสว่างขึ้นนะครับ
เดี๋ยวให้พวกเราดูไฟหน้า อันนี้ตอนกลางวันนะครับ อันนี้คือเราเราติดเครื่องกันตอนกลางวัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปติดสปอตไลท์ให้มัน
ครับ
เหมือนรุ่นเก่าๆ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพรวม พี่แม็กไปยืน
สว่าง
มันใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ ใหญ่จริงๆ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
มาตรฐานชายไทย
พี่แม็กลองคล่อมคล่อมรถให้ดูหน่อย นี่ครับ นี่ ผมว่าทุกคนคงไม่ดราม่าเนาะ เราเรามาถ่ายให้ดูใกล้ๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ชอบ รุ่นนี้ อ่ะดูกล้องผมอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้
ขออนุญาตน้ำมันจะหมด
อยากให้ทุกคนดู สีมัน นี่ครับดูทุกคนดูว่าสีกับ ในตัวจริงกับในกล้องไม่เหมือนกันเลย ตัวจริงสวยมาก สวยจริง แล้วเอาผมแพนกล้องให้ดูไกลๆ กับคนที่สูงร้อยเจ็ดสิบห้า ขา ถึงเนาะพี่เนาะ
ถึง
คันใหญ่มากพี่ โอเคครับ คันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพี่แม็กเนาะ ขอนแก่นยังไงก็ ออกทริปออกอะไรก็ ทักกันแล้วกันแกบอกเนาะพี่
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
ฟังเสียงเครื่อง
ครับเอาฟังเสียงหน่อย
อ่ามา
นี่ โอเค นะครับ แป๊บนึง นี่ นะครับ โอ้ย ผมอยากให้ทุกคนมาดูใกล้ๆ
เสียงหวานเสียงหวาน
พวกเราไม่ได้ มืออาชีพในการถ่ายคลิปเนาะ เดี๋ยวยังไง เอ่อ ฝากคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่แม็กไปทัวริง เที่ยวที่ไหนก็ ค่อยค่อยดูกับคลิป อีกทีเนาะ โอเคพี่แม็กจุ๊บๆหน่อย mini heart หน่อย
สวัสดีครับ
ครับ โอเคครับ อืม ชอบ